เดี๋ยวเราขอสัมภาษณ์วีนา นิดนึงเพราะว่า อยากจะสัมภาษณ์น้องให้ได้ครบทุกคนนะ ก็เลยถามนิดนิดนิดหน่อยหน่อยๆไม่ว่ากันเนาะ อ่ะ ขอจากนางงามนะจ๊ะ
จอกจอกนางงามนะคะ สวัสดีค่ะ
อยากให้วีนาพูดถึงการเดินชุดว่ายน้ำวันนี้ของวีนาหน่อยเป็นยังไงบ้างความรู้สึกวันนี้ครับ
โอ้โห พอเดินเสร็จกลับมาเพิ่งนึกได้ว่าเมื่อกี้เดินอะไรไปนะ <laughs> ล้อเล่นนะคะ ตื่นเต้นมากๆค่ะ ออกมาแล้วก็เจอแฟนๆนะคะ ชูป้ายวีนาอย่างเงี้ย เรารู้สึกตื้นตันใจมากค่ะ มันเป็นการปลุกพลังในตัวของวีนามากเลยนะคะ แล้ววันนี้วีนาก็ทำเต็มที่แล้ว อยากให้ทุกคนรอชมนะคะ ตอน3ทุ่มที่ PPTV นะคะ จะมีออกมาให้ชมกันแน่นอนแต่ละคนเนี่ยนะ จัดเต็มมาก แซ่บมากค่ะ
เอาถามเรื่องอาหารหน่อยเมื่อกี้คุยกับน้องรถเมย์อาหารที่โรงแรมอร่อยมาก
ค่ะ อุ้ยอร่อยมากอ่ะ
อยากรู้ว่าเนี่ยเดินชุดว่ายน้ำสวยขนาดเนี้ยมีวิธีการรักษาหุ่นยังไงให้ firm ตลอดเวลา
จริงๆอาหารที่โรงแรมอร่อยมากแต่บอกตรงว่าต้องยับยั้งชั่งใจนิดนึงมันมีทองหยิบทองหยอดอะไรอย่างเงี้ยที่เราไม่ได้กินมานานมากค่ะวีนาก็อ่ะอดไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาทานทีหลังวิธีที่รักษาหุ่นได้ดีที่สุดสำหรับวีนานะคะคือการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะผักผลไม้ที่มีไฟเบอร์เหล่านี้มันช่วยแน่นอนค่ะแล้วก็เน้นทานโปรตีนที่สำคัญเลยต้องออกกำลังกายแล้วก็เคลื่อนไหวร่างกายเยอะนะคะการเดินนี่แหละคือการ cardio ที่ดีที่สุดค่ะ
โอเคอ่ะให้คะแนนตัวเองหน่อยวันเนี้ย10 คะแนนเต็มให้เท่าไหร่
อ่ะ ให้คะแนนตัวเองเหรอ
ใช่ลองให้คะแนนตัวเองดู
อุ้ยตอนทำอ่ะทำเต็มที่เต็ม10เลยนะ แต่แบบพอมานั่งนึกทีหลังมันก็จะมีแบบอะไรผุดผุดผุดขึ้นมาใช่ไหม งั้นก็ให้9คะแนนแล้วกัน แล้วก็หนึ่ง้คะแนนที่เหลือก็เป็นอะไรที่แบบควบคุมไม่ได้
โอ เป็นคนแรกที่ให้ตัวเอง 9 คะแนนนะจะบอกให้
หน้างาน มั่นใจมากค่ะ ทำอะไรมั่นใจค่ะ9คะแนนเต็ม10ค่ะ
อ่ะอยากให้วีนาฝากถึงช่องทางการติดตามช่องทางการโหวต ให้สำหรับแฟนๆหน่อยจ้ะ
ได้ค่ะขอบคุณแฟนๆนะคะที่คอยติดตามวีนาตอนนี้เนี่ยเรายังโหวตกันได้อยู่นะคะจนถึงวันที่7ตุลาคมเลยแล้วก็ยาวไปถึงวันที่10ตุลาคมด้วยนะคะสามารถโหวตให้วีนานะคะได้ที่ดอกจัน301ดอกจัน08ดอกจันบิ๊กโหวตนะคะ100 200 300เนี่ยกดกันเข้ามาเลยสี่เหลี่ยมโทรออกนะคะรับรองเลยค่ะถ้าทุกคนโหวตให้วีนาวีนาเข้ารอบ top 20 top 10ได้อย่างสบายเลยค่ะ
โอเคครับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เลยแล้วกันนะคะทางด้านนี้ค่ะ
ได้ได้ได้
กับ